อ่าสวัสดี เอฟ ซี มาพ้อกันอีกแล้ว พาพี่น้องอ่ะมาไถนาแปลงไฮ่น้อย ไฮ่น้อยส่ำฝ่ามือนี่มีวิธีการไถแบบใดครับให้มันออกมาเร็วนะ ดูว่าจะเปิดงานยังไงน่าจะไถจาก นอกเข้าในหรือเปล่าอ่ะ เฮ็ดหยังอีกบาดนี้คือลงรถมาแล้วบาดนี้ว้ายมันสิเลี้ยวง่ายบ่น้อบาดนี้ <laughs> โอ้สายไฟ สายไฟมันลงมาต่ำโพดว่าหั่น เกือบบ่ถูกหลังคารถเนาะ ถูกหลังคารถขาดเลยเดะนี่ ใส่ เสาสายไฟซะก่อน แปลงน้อยครับบ่ใหญ่ปานใดแปลงนี่ ประมาณ น่าจะ เจ็ดเมตรคูณ ยี่สิบเมตรได้อะ บ่ถือว่าใหญ่เดะแปลง ถือว่าน้อยครับแปลงนั้นแฮ่งน้อยนั่นข้างคูสระ โอ้ลมก็แรงครับ ลมวิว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 อยู่ฝนก็สิ มื้อเช้าน่ะฝนริน รินคราวเดียวก็เซาแล้ว เดี๋ยวนี้ฟ้าก็โอ้ย คนจั่งว่าคนจ้าวใส่ สมสิเฮ็ดนาหว่านกับนาหยอดนี่ จ้าวใส่ เดี๋ยวนี้ จ้าวใส่ฝน ฝนเอาแน่เอานอนบ่ได้ช่วงนี้ตกถี่คัก เว้นแป๊บเดียวลงอีกละ มื้อ เว้นมื้อหนึ่งเต็มที่มื้อสองมาเอาอีกแล้วลงอีกแล้วตกก็ตกบ่คักดอกตกพอรินตกพอมันเปียกเฮ็ดยากนี่แหมเออ เดี๋ยวนี้แดดออกมื้อใดคนเฮ็ดเลย บ่ท่าแล้วเขาเจ้าว่า ห่าลางคนท่าอยากให้ดินมันแห้งคักหั้นนะ สามสี่มื้อ เว้ยมันบ่นั่นแล้ว มื้อสองมื้อมันก็เริ่มอันนั้นละ เก็บมุมจักรอบ เก็บมุมรอบเดียว รอบเดียวว่าไงต่อ ให้มา ตัดหัวงานนะเห็นบ่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งรถเนี่ย รถเรียนประมาณ ถ้าเอารถมาต่อกันนะ สองคันเต็มไฮ่นาถ้าเอารถมาต่อกันนะ เบิ่งเจ้าของนามา มาขุด หลัก ใส่สายไฟแล้ว ไม่ขุดซะก่อนจั่งอันนั้น เก็บมุมอีกทีนึง เบิ่งให้เบิ่งเนี่ยแปลงส่ำนี้ล่ะแปลงบ่ใหญ่เดะ น้อยน้อยหนึ่งแหม มาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นการ ซ้อนคันนะ ซ้อนคันก็คือแบบ หนึ่งเลยล่ะ หญ้าขอบคันแท สอง เวลาฝนตกใส่ดินดินอยู่คันนาเนี่ยมันเจือนลง นะ เราก็ปาดออก นะปาดออกให้มัน เหลือแต่คันนามันเนี่ยคันนามันจะได้สวยงามนะครับ มันจะได้มันจะบ่ได้เป็น slope ลงแบบนี้เนาะ ขอบคันนา ปาดออก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งหน้างานพร้อมเดะ ห่าลางเทื่อเนาะ เราก็บ่ได้ซ้อนคันเพราะว่าหยัง เพราะว่าร่องเนี่ย ร่องข้างเนี่ยมันเลิกโพดนะ แล้วเราก็ไถสาดสาดกลบมาเลยเออ แต่เราซ้อนคันมาถ้าร่องขาร่องข้างคันแทเนี่ยมันเลิกอยู่เราซ้อนคันมา มันก็สิเฮ็ดให้ ร่องมันลึกกว่าเก่าเสียเวลาถอยสาดเข้า พอเรา ซ้อนคันแล้วปึ๊บมันแฮ่งลึกลงเนี่ย มันต้องได้มาเก็บงานอีกเดะบัดนี้ ต้องไถซ้ำให้มันสาดดินให้มันเสมอกันเดะบัดนี้ เสียเวลาเนาะ เบิ่งจากผานก็ลูกหลัง มันจะ ขึ้นสูงกว่าลูกหน้าลูกหน้าจะต่ำกว่าลูกหลังเด้อ ผานรถคันนี้ เพราะว่ามันว่าอิหยังวะ ยกขึ้นสูงกว่านี้บ่ได้ว่าซั้น ผานหน้ามันบ่ฮอดขี้ดิน <laughs> ผานมันบ่เสมอกันเดะนี่ ผานข้างหน้ามันน้อยกว่าผานข้างหลังไง ระดับมันจะไล่กันไปเลยนะผานหลังจะใหญ่ ใหญ่ แล้วก็เริ่มน้อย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 ลงเรื่อยๆเนาะจนฮอดผานหน้า เปลี่ยนผานสามอัน <laughs> ไปเอาของมือสองของเพิ่นมา เอ้ยห่ามึงเอ้ย อีกสองอันเอาผานเก่าเป็นผานน้อยประมาณยี่สิบ ฮอดยี่สิบสองนิ้วแล้วมั้ง ใช่นะ เอา น้ำเติมแรงม้าซะก่อนว่าซั้นเจ้าของนาว่า เติมแรงม้า มันจั่งจวดกว่าจวดกว่าเก่าหั้นนะ ไป ไถไปเรื่อยๆฮะ เขาไป จักน้ำเขาแล้วแม่นเขาปั่นหมู่วันนะ เออ มีแปดแปดหูกับสิบหู ตัดหัวงานครับ ตัดหัวงานแล้วสิมาเก็บฝั่งนี้บัด ไถจากนอกเข้าใน อ่ะ เก็บอีกฝั่งบัดนี้ ห่าลางคนก็ ถอยดึงเอานะพี่น้อง อ่า ถอยดึงแบบเป็นเป็นนาเดียวกันเลยไหม ไอ้ใดที่มันเฉียบจนแบบ รถมาเลียนลงซื่อๆกระจุจังซี่ก็ถอยดึงเอา จะออกมาเร็ว ตอนนี้กำลังเก็บร่องกลาง อู้ลมแรงคัก มันสิตกก็คือบ่ตกบ่นี่ฝนเนี่ย เป็นหยังคือแบ่งมันบ่เสมอกันนะครับ ฝั่งนี้อยากแคบกว่าฝั่งนี้ก็เพราะว่า เฮาเก็บงานแล้วปุ๊บเนี่ยมันสิได้ถอยอีกรอบนึง มันก็สิอยู่หม้องกลางพอดีฮะ เนี่ยฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะแคบกว่าฝั่งนี้นิดนึงนะ พอถอยออกมาอีกรอบนึงพอดีเป๊ะเลยบัดนี้ เย้ยใบผานก็ ดำคือลือแท้ ใบผานไหม โอ้ยบ่แม่นใบผาน ใบดันซั่นดอก มันต้อง โมดิฟายซะแล้วแบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับเก็บอีกเรียบร้อยอีกรอบนึงก็เรียบร้อยแล้ว ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ